อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็มากับ Rc ร้อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ย้ายที่ไปมานอกเนื่องจากนะครับเอ่อเสียงรถวิ่งผ่านไปมานะครับ ย้าย สี่ห้ารอบแล้วกว่าจะได้ที่ถ่ายนะครับ นี่ก็ต้องรีบถ่ายเนาะอ่ะเพื่อที่จะไม่มีเสียงรบกวนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Rc ร้อยเหมือนเดิมนะครับ Rc ร้อยคันนี้นะครับ ก็ถ้าเคยดูคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นคันสีน้ำเงินล้อทองนะครับ ที่ซื้อซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเจ้าของก็ได้เอาไปทำการ modify ใหม่นะครับ จะเป็น Rc ร้อยคล้ายๆแนว touring นะครับ touring ตะกร้าหน้าไฟสปอตไลท์นะครับ เดิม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 สเตอร์แล้วก็ก็เดิมเดิมอ่ะเดิมเดิมมีสเตอร์ไว้ขี่ทั่วไปนะครับ ขี่ขี่แบบ touring ท่องเที่ยวนะครับ ก็ตอนนี้ยังแต่งเติมไม่เสร็จนะครับ ก็เสร็จได้ประมาณหนึ่งเราก็เลยเอามาถ่ายนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สีนี้นะครับ จากสีน้ำเงินนะครับ ก็เอาไปทำใหม่นะครับ เป็นสีเทานะครับ ไม่รู้ว่าเทาอะไรเหมือนกันนะครับ นี่จัดสภาพนะครับ เป็นล้อนะครับ ล้อคอมดาวนะครับ ล้อคอมดาวนะครับ อะไหล่ก็ทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็พวกโคมไฟต่างๆ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ดูเป็นสีขาวนะครับ ให้ดูทันสมัยร่วมสมัยในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ของเดิมจะเป็นพวกสีเหลืองอะไรเนาะ แต่พอใส่เป็นสีขาวรถมันก็คลีนสะอาดมากขึ้นนะครับ นะครับ เห็นไหม ตัวนี้จากสีนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ สีไอตัวทับทิมสะท้อนแสงนะครับ จากสีเหลืองเป็นสีขาวนะครับ อ่า ก็ใส่นี่ครับ ครอบ ครอบโครงแต่งนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ ก็เป็นสีขาวนะ คาดแดงส้มดำลงตัวเลยทีเดียวนะครับ สติกเกอร์นี้ก็สั่งจากออนไลน์นะ ออนไลน์ น่าจะสั่งจากอินโดหรือเปล่า เห็นเจ้าของพูดอยู่ครับ สั่งเป็นลายอินโดเนาะ โช้ค วาย เอส เอส เหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ บังโซ่ออกแนวชุบนะครับ ชุบใสนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สีเครื่องทำสีทำสีใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสเต็ปเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมคาบูเดิมนะครับ แล้วก็สเตอร์สามสองนะครับ ก็ขี่นุ่มๆนะครับ เพราะว่าสเตอร์สามสี่จะรู้สึกอื้อๆ แต่ว่าเอาไว้สำหรับแบบซ้อนสองขี่แบบขึ้นมออะไรสะดวก แต่พอเป็นสเตอร์สามสองแล้วก็ทำให้ช่วงท้ายๆขี่นิ่งสบายนุ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าสามสี่มันจะดูแบบสั่นๆหน่อย พอใส่สามสองอ่ะ การวิ่งไกลดันยาวๆมันก็จะค่อนข้างที่จะเบาลงนะครับ การสั่นเบาลง ฮะ เครื่องไม่มีอะไรมากท่อเดิมนะครับ เป็นท่อเดิมที่เอาไปผ่านะครับ แล้วก็ทำการแต่งทัวริงนะครับ ก็ทำการติดสปอตไลท์นะครับ <laughs> สปอตไลท์นำทางเนาะ เอาไว้ส่องนะครับ เอาไว้ส่องเวลาแบบไปในที่มืดๆนะครับ ถ้าขี่ปกติบนท้องถนนเราก็จะไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวบางคนก็ว่าเปิดแสบตาอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ ล้อก็เหมือนเดิม ดุมเดิมอะไรเดิม เบิกใหม่ทำสีกันก็ว่าไปนะครับ ตะกร้าหน้าก็สีร้านช็อปในร้านออนไลน์นะครับ แอปสีส้มเนาะ เห็นไหม ก็จะเก็บพวกน็อตอะไรเรื่อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ น็อต ค่อยๆไล่เก็บ ตอนนี้ก็ยังเจ้าของก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ แต่เจ้าของบอกเอารีวิวได้ก่อนนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อัปเดตลงไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เรือนไมล์อะไรระบบไฟเลี้ยวไฟอะไรติดหมดนะครับ คันนี้ก็เอามานำเสนอนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นี่เนาะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามาฟังเสียงกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนึง ตอนนี้ก็เป็นตอนในนี้แล้วแสงไม่ค่อยจะดีนะครับ ถ้ามุมกล้องมืดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาถ่ายด้วยนะฮะอ้าว สงสัยยังไม่ได้จูนเจ้าของ เพิ่งเห็นรื้อไปประกอบมาใหม่ สงสัยยังไม่ได้จูนนะครับ <laughs> เดินเบาแล้วดับเลย อ่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เครื่องเดิมผ่าท่อนะครับ นี่เจ้าของก็ค่อยๆเก็บไล่น็อตไปอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เจ้าของก็ค่อยๆเก็บไล่น็อตต่างๆนะครับ ก็เก็บเรื่อยๆเนาะ กำลังเก็บเรื่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ยังไม่หมดเนาะ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกเยอะนะครับ แต่ก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า พอดีผมจะรีบไปทำมีโอนะครับ ปล่อยมีโอค้างไว้อยู่กำลังตอนนี้ช่องเรากำลังจัดสภาพมีโออยู่นะครับมีโอตัวเก่านะครับตัวแรกนะครับ กำลังทำอยู่นะครับถ้าทำเสร็จเดี๋ยวผมจะเอามาลงช่องให้ดูนะครับอ่าก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าคันนี้อัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาลงเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ